สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่ๆวันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องสองพี่น้องจอมแสบจะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย ไปกัน นี่พี่มันสายแล้วนะ เออรู้แล้วนะเฮ้ยแม่จ๋าหนูไปโรงเรียนก่อนนะพ่อจ๋าหนูไปโรงเรียนก่อนนะพ่อไปโรงเรียนก่อนเด้อแม่ไปโรงเรียนก่อนเด้อเออเออเออไปดีๆล่ะพาน้องขับรถไปดีๆล่ะครับเห็นไหมวันนี้หนูอดเจอผู้แต่เช้าเลยอะเป็นเพราะพี่คนเดียวเอ้าอยู่ดีๆก็มาว่าโรงเรียนอยู่ใกล้แค่นี้ทำไมไม่เดินมาเองล่ะจะรอทำไมอ่ะก็ขี้เกียจอะมันเป็นหาไหมล่ะมีสิหืมไอพี่โง่บ้าก็บ้าจะไปไหนก็ไปนะเดี๋ยวพี่จะไปเรียนละอยู่ห้องเดียวกันไม่ใช่หรอวันนี้เรียนอยู่ห้องเดียวกันไม่ใช่หรอโอ้ยต้องเจอหน้ามันตลอดทั้งวันเลยเหรอวันเนี้ยรำคาญชิบหายเลยกระซิบอะไรน่ะได้ยินหมดแล้วนะอืมได้ยินก็ได้ยินไปสิอ้าวยายพิมพ์แกจะไปไหนหรอว่าจะไปเรียนต่อยมวยน่ะโหเพื่อนไปเรียนต่อยมวยกันหมดเลยเหรอเนี่ยถ้างั้นไปด้วยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยพี่เพื่อนพี่หายไปไหนกันหมดหรออย่ายุ่งดิครูคะหนูทำงานเสร็จแล้วค่ะส่งงานมาให้ครูเลยจ้ะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาไฟมาไปให้ครูสิขอลอกก่อนดิไม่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 ยังไงก็ไม่ให้ลอกติงดีสมน้ำหน้าอุ้ยทำไม่เป็นเว้ยก็หัดทำเองบ้างดิปกติลอกเพื่อนเองหรือไงฮะไม่งั้นหนูจะไปฟ้องแม่แน่ว่าพี่อ่ะจะลอกข้อสอบหนูได้พี่พี่เอาหูมานี่อะไรอีกล่ะวันนี้พวกเราสองคนแกล้งเพื่อนในห้องดีไหมดีดีเหมือนกันนี่ว่าน่าสนุกวันนี้สาวๆมาเพียบเลยนะใช่ใช่ใช่หาแกล้งครูดีกว่าส่งรูปหน้าลุงตู่ไปฮ่าไหนไฟงานอยู่ไหนเออทำเลยวาดรูปคุณครูแล้วก็เติมฝีตรงปากเติมคิ้วนั่นนะแก้มนั่นนะทาลิปนั้นนะติ้งส่งไปเลย ติง คอมคนอื่นเด้งมาติ้งติ้งติ้ง ฮ่าฮ่านี่มันรูปคุณครูนี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ใครเป็นคนทำฮะเนี่ย บอกครูมาซะดีๆใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนส่งมาฮะ เด็กหญิงสมศรีจักรแลดำ เด็กหญิงสมศรี จักรแลดำยืนขึ้นค่ะอยู่นี่ค่ะมีอะไรเปล่าคะ เธอเนี่ยนะ ก่อกวนคุณครูได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะ อะไรคะครูก็แค่แต่งรูปให้ครูสวยๆแค่นั้นเอง หืม คาบนี้ฉันให้อภัยเธอนะแต่ถ้าเกิดเจอคาบหน้าอีกฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเถอะ อยากโดนไม้เรียวหรือไงฮะ ปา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  ไปเรียนต่อดีกว่า สมศรีจักรแล้ดำครูจะเพิ่มงานให้เธอ เป็นยี่สิบข้อกันแล้วกัน ทำอีกยี่สิบข้อเข้าใจไหม จนได้เลย ค่ะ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 แล้วก็หยุดบ่นได้แล้วนะคะคุณครู พ่อแม่ไม่สั่งสอนจริงๆเลย ครูเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ส่งแล้วนะติ้ง อืมดีมาก ถ้างั้นก็นั่งรอเพื่อนค่ะพี่ถ้าเกิดเราเสร็จแล้วอ่ะ คาบต่อไปเราว่างสองคาบเลยนี่นา แล้วทำอะไรดีล่ะพี่ ฮะ พี่มีแผนเยอะแยะเลย ดีมากเลยพี่ อ้าวนักเรียนหมดคาบแล้วนะจ๊ะคาบต่อไปว่างใช่ไหมเอ่ยถ้างั้นก็ ไปนั่งเล่นรอที่ห้องนะจ๊ะ ค่ะคุณครูครับคุณครู นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู ไปทุกคนนั่งเล่นที่ห้องกันเถอะ แต่ว่าไม่อยากนั่งเล่นน่ะจะทำอะไรดีล่ะ ก็ยืนเฉยๆนั่นแหละแล้วแต่พวกแกเลยจะทำอะไรก็ทำอ่ะนักเรียนวันนี้เป็นคาบบ้างใช่ไหมจ๊ะสองคาบติดเลยเนาะจะทำอะไรก็ทำเชิญตามสบายเลยจ้ะ ค่ะคุณครูครูรีบไสหัวไปเถอะค่ะเด็กๆรำคาญแล้ว เด็กหญิงสมศรีจักแร้ดำ เดี๋ยวเธอจะได้เข้าห้องปกครองนะ แบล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 บ๊ายบายค่ะครูเจอกันชาติหน้านะคะ เออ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  ว้าวคุณครูไปแล้ว พี่ ถ้างั้นน่ะ หนูไปดูใต้กระโปรงเพื่อนละกันนะ เฮ้ยเบาๆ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 ตามหนูมาสิเว้ย เออรู้แล้วนะฉันจะรอดูนะ อ่ะฮะ เตรียมตัวแล้วกัน หนึ่งสองสาม โห ดำปิดปี้เลยอะพี่ สีดำ จริงดิ จริงดิ จริง ไม่เชื่อไปดูเลย นี่เธอหนีหน่อยได้ไหมอะ อึ๊บ นี่ สมชาย แกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ กระโปรงฉันมันยับแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นกางเกงในฉันหมด จะเป็นอะไรไป เฮ้เห็นเต็มเต็มสองตาเลยอะอุ๊ พี่มานี่ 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 อะไรอะ ตอกแตกตอกแตก ว้าววายตายแล้ว นี่ใครเนี่ย โอ้โห สีดำชัดๆเลยอะ ไปเปิดกระโปรงเพื่อน นี่แน่ นี่สมชายจักรลาดำ แกจะมาทำแบบนี้กับพวกเราไม่ได้นะ โห สีดำทั้งสองคนเลยเหรอเนี่ย ฮ่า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  ที่พี่แกใช่ไหม หน้าตาคล้ายคลึงกันอยู่นี่ ใช่ มีอะไรเปล่า เออเออพวกแกนั่งลงก่อน ทำไม มีอะไรจะมาให้กินด้วยแหละ ปูเออ เออปูด ปูด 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 ปูดเบลอ ปูด ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นลมโจรอันนี้เลยเหรอเนี่ย กระโปรงจะเป็นลมเลยเหรอเนี่ย โอ้โห กระโปรงเลิกเลยอ่ะ หืม เอ๊ะ เหมือนเราไม่ได้ขี้มาหลายปีเลยนะพี่เนาะ ใช่ใช่ใช่ฮ่าฮ่า นักเรียนทำอะไรกันน่ะ ครูมาตอนไหนเนี่ย พวกเธอสองคนทำอะไรเพื่อนน่ะฮะ คือพวกหนูเปล่านะคะคุณครู ทำไม กองขี้เต็มไปหมดเลยล่ะ แล้วเพื่อนสองคนก็สลบไปด้วย อ๋อ เพื่อนมันแค่สลบเพราะกลิ่นขี้ของเพื่อนคนอื่นนะคะครู พวกเธอสองคนออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ พี่เห็นไหมบอกแล้ว ก็พี่พาโซนเองอะ่ะ เฮ้ย ไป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  ครูเรียกไปแล้ว ทำไมดีอะ ทำไมพวกเธอแสบขนาดนี้ฮะเนี่ย นี่ สมชาย แก แกจะทำอะไรของเธออะว้าวกางเกงในคุณครูสีฟ้า ฮ่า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  หืม ยายจักรแลดำครูอิจฉาชื่อหนูเหรอคะที่หนูเกิดมาชื่อว่าจักรแลดำอะแต่ที่จริงแล้ว จักรแลหนูใสเนียนกิ๊บ หืม ฉันจะทำโทษเธอ โทษฐาน เธอทำให้เพื่อนสองคนเป็นลม แถมยังแอบแกล้งเพื่อน แอบดูกางเกงในเพื่อนอีก แล้วก็แอบดูกางเกงในครู ครูไม่ปล่อยไว้ไว้ไว้แน่ โอ๊ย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 เพิ่งครูหนูยอมแล้ว ที่หลังพวกหนูสองคนจะไม่แกล้งเพื่อนอีกแล้ว พวกเธอสองคนนี่แสบจริงๆเลยนะ ฉันจะต้องตีพวกเธอสองคนให้เข็ด โอ้ยพวกผมเข็ดแล้ว พวกผมขอโทษครับ ขอโทษค่ะ พวกหนูขอโทษค่ะ ที่หลังพวกหนูจะไม่ทำอีกแล้ว พวกหนูขอโทษค่ะ พวกผมขอโทษครับ ขอโทษครับ หนูขอโทษค่ะ ที่หลังพวกหนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ขอโทษค่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ ดีแล้วแหละ สองคนนี้ป่วนจริงๆเลยนะ เป็นลูกเต้าเหล่าใครเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆค่ะ